ประเทศญี่ปุ่นก็เจอกับครีเอเตอร์เรื้อนอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้มาในคราบของ TikToker ชาวออสเตรเลีย ที่ไปป่วนสุสานชาวญี่ปุ่นอย่างไม่น่าให้อภัย จนทำให้คนญี่ปุ่นโกรธกันจัดหนักมาก แถมยังมีแววว่าพ่อหนุ่ม wannabe TikToker คนนี้อาจจะโดนลงโทษทางกฎหมายกับทางญี่ปุ่นเลยด้วย เรื่องราวสุดเรื้อนในครั้งนี้จะมีเหตุการณ์ยังไงกันบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ แม้ว่าในช่วงหลังๆ เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นข่าวสตรีมเมอร์เรื้อนสักเท่าไหร่ เพราะด้วยมาตรการที่เข้มงวดทั้งในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ มันก็ได้พวกเรื้อนเนี่ยไม่กล้าทำอะไรแผลงๆ เพื่อแลกกับการที่ตัวเองอาจจะต้องก้าวเท้าเข้าตาราง แต่ว่ามันก็กลับไม่ใช่ทุกคนที่จะเกรงกลัวมาตรการที่เข้มงวดเหล่านี้ เพราะว่ามันก็ได้มี TikToker ที่มีนามว่าล็อกกี้โจนเขาเป็นชาวออสเตรเลียที่มักจะทำคอนเทนต์ท่องเที่ยวไปตามประเทศต่างๆ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยก็มีวีรกรรมที่เรื้อนมาตั้งแต่ก่อนจะมาญี่ปุ่นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปทักคนหน้าแขกในประเทศเปรู ร้านเคบับอยู่ที่ไหน ซึ่งนี่มันก็ชัดเจนแล้วว่าเจ้าตัวมีความต้องการจะเหยียดเชื้อชาติ เพราะว่าไม่ใช่คนหน้าแขกทุกคนจะรู้ว่าร้านเคบับอยู่ตรงไหน แต่ว่าเขากลับเหมารวมและยิงคำถามใส่โดยไม่ไตร่ตรองเสียอย่างนั้น และไม่พอเจ้าตัวยังทำการก่อกวนเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเรียกร้องความสนใจอีกด้วย แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจกับการกระทำของโจรแต่อย่างใดซึ่งเมื่อเจ้าตัวโพสต์วิดีโอดังกล่าวออกไป เขาก็ยังใส่คำอธิบายในคลิปอย่างภาคภูมิใจด้วยว่า ตัวผมเนี่ยมันเป็นคนแย่ๆแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งถึงแม้ว่าทริปในเปรูของเจ้าตัวจะเรื้อนแค่ไหน แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ถูกจับดำเนินคดีแต่อย่างใดส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าผู้คนไม่ได้ให้ความสนใจอะไรตัวเขาขนาดนั้น เพราะต้องบอกเลยว่าในตอนที่เจ้าตัวทำช่อง YouTube และคลิปเที่ยวเปรูนั้นเขามียอด sub แค่หลักหน่วยเท่านั้น ใช่แล้วล่ะครับ แค่หลักหน่วย แต่แล้วพอเจ้าตัวได้เข้ามาในประเทศญี่ปุ่น เขาเนี่ยก็ได้ป่าวประกาศอย่างตรงๆเลยว่า จะเดินทางไปยังป่าอาโอกิงาฮาระ ซึ่งเป็นป่าที่ขึ้นชื่อเรื่องที่คนญี่ปุ่นไปจบชีวิตที่นั่นกันเยอะ แถมมันก็ยังมียูทูบเบอร์อย่างโลแกนพอลได้ไปสร้างวีรกรรมจนกลายเป็นดราม่าใหญ่มาแล้ว แน่นอนว่าเจ้าตัวต้องการจะเจริญรอยตามสิ่งที่โลแกนพอลเคยสร้างเอาไว้ เพื่อหวังว่าตัวเองจะกลายเป็นที่พูดถึงบนโลกอินเทอร์เน็ตและโด่งดังขึ้นมาจากความเรื้อนเหล่านี้ได้ ซึ่งฟังจากที่เจ้าตัวพูดเจตนารมณ์ของตัวเองออกมาเช่นนี้ มันก็รู้ได้เลยว่าเขาไม่ได้ไตร่ตรองอะไรก่อนจะทำเรื่องอย่างนี้อย่างแน่นอน อีกทั้งพฤติกรรมเช่นนี้ มันก็คือวัฏจักรวงจรชีวิตของสตรีมเมอร์สายเรื้อนอยู่แล้ว ที่เขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเองกลายเป็นประเด็นดราม่าไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะมีใครให้ค่าของพวกเขาบนโลกออนไลน์ หลังจากนั้นตัวของโจรก็เดินทางไปยังป่าอันนั้น ก่อนจะเจอเข้ากับสุสานแห่งหนึ่งในบริเวณใกล้เคียง ด้วยความที่เจ้าตัวอยากจะหาอะไรทำเพื่อคอนเทนต์ของตัวเองให้ดูมีสีสัน เขาก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปยังสุสานดังกล่าว และเจ้าตัวเนี่ยก็เจอเข้ากับกระป๋องเครื่องดื่มที่ญาติของผู้วายชนนั้นได้วางเอาไว้ ซึ่งเราต้องอธิบายเกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นกันสักหน่อย เพราะว่าในญี่ปุ่นเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า พิธีการเซ่นไหว้ผู้วายชน โดยมันจะเป็นการที่สมาชิกในครอบครัวนั้น จะเอาของกินหรือว่าเครื่องดื่มมาไหว้สุสานผู้วายชนในครอบครัวของพวกเขา เพื่อเป็นการแสดงถึงความกตัญญูความเคารพ และยังมีความเชื่อด้วยว่าการไหว้ผู้วายชนด้วยวิธีนี้จะทำให้วิญญาณของผู้วายชน มีความสุขในโลกหลังความตาย เพราะฉะนั้นแล้วการเอาของที่วางไว้ไปกินเอง ถือเป็นเรื่องต้องห้าม เพราะของเหล่านั้นไม่ใช่ของสำหรับคนที่ยังมีชีวิต แต่เป็นของที่ตั้งใจมอบให้กับผู้ที่จากลาไปแล้วโดยตรง การเอาไปถือว่าเหมือนกับเป็นการขโมยของจากคนตาย ซึ่งไม่เพียงแต่เสียมารยาทแต่มันยังถูกมองว่าเป็นการลบหลู่และอาจนำไปสู่โชคร้ายมาสู่ตัวเองทว่าสำหรับโจรเขากลับไม่ได้มองเช่นนั้น เขากลับเลือกจะกระโดดข้ามรั้วและเดินเข้าไปตรงนั้นเพื่อถ่ายคลิปในสุสานดังกล่าวอย่างสนุกสนานและหลังจากที่เจ้าตัวเห็นว่ามีเครื่องดื่มวางเอาไว้ เขาก็ได้พูดกับกล้องว่าตัวเองจะดื่มมันดีไหมนะ ก่อนที่เขาเนี่ยจะทำการทอยหัวก้อยจากเหรียญและก็กลายเป็นว่าเขาเลือกดื่มเครื่องดื่มที่อยู่ตรงหน้าพร้อมกับพูดด้วยว่าขอให้ผู้วายชนหลับอย่างสงบสุข ซึ่งวิดีโอดังกล่าวจะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
Over the shoulder. Good luck. Good luck. Lucky blessings. Rest in peace. And if you went down angry, I hope you get vengeance.
แน่นอนว่าหลังจากพฤติกรรมนี้ถูกแชร์ออกไป มันก็สร้างความไม่พอใจกับผู้คนจำนวนมาก นี่จึงทำให้ทัวร์ชาวญี่ปุ่นได้เข้ามาโถมใส่ชายคนนี้อย่างหนัก และในขณะเดียวกัน ชาวญี่ปุ่นบางคนก็ออกมาเตือนสติ พร้อมกับอธิบายวัฒนธรรมในประเทศของพวกเขาด้วยว่า ของกินที่วางไว้บนสุสานมันไม่ใช่สิ่งที่ใครหิวหรืออยากจะหยิบไปกินก็ได้ เพราะมันเป็นการลบหลู่และไม่เคารพต่อวัฒนธรรมของพวกเขา แต่แทนที่ตัวของโจรที่เพิ่งทำตัวเป็นโจรจะรับฟังความเห็นจากรถทัวร์ที่เข้ามาโถมคอมเมนต์ใส่เขา เจ้าตัวเนี่ยกลับเลือกที่จะตอบโต้ด้วยวิธีการเรียกได้ว่าไม่ฉลาดที่สุด ชนิดที่เรียกได้ว่าเทียบชั้นกับจอห์นนี่โซมาลีไม่ได้เลย โดยเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาทำคลิปที่ตัวเองพูดกล้องว่าเขาไม่ขอโทษอะไรทั้งนั้นกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป พร้อมกับบอกด้วยว่าไอ้คนที่เข้ามาโจมตีเขาเนี่ยเห็นใจคนที่มีชีวิตอยู่กันบ้างสิวะทำไมต้องแคร์คนที่เสียชีวิตขนาดนั้น แถมยังโจมตีวัฒนธรรมญี่ปุ่นด้วยว่าผู้คนเลือกจะทำตามวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา เพียงเพราะว่ามันโอเคที่เห็นคนทำตามกันก็เท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าตัวยังเย้ยหยันอย่างไม่เกรงกลัวโดยการโพสต์วิดีโอที่เป็นการที่ตัวเขานั้นเข้าไปเดินในป่าดังกล่าวราวกับดราม่าที่กำลังเกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ว่ามันก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปดังกล่าวในทำนองที่ว่าเอ็งทำตัวไม่รู้ร้อนรู้หนาวได้อีกไม่นานหรอก แถมบางคนก็ยังมีการแปะลิงก์ที่เป็นข่าวในประเทศออสเตรเลียที่รายงานพฤติกรรมเรื้อของเขาอีกด้วย และเมื่อตัวของโจรเริ่มจะเห็นว่ามีคนให้ความสนใจกับเรื่องนี้กันมากขึ้น เขาก็เลยเลือกที่จะกลับไปทำพฤติกรรมเหมือนเดิมกับสุสานอีกที่หนึ่งโดยในคราวนี้มีทั้งขโมยของไหว้มากินทำลายข้าวของในสุสานซึ่งพฤติกรรมนี้มันก็ทำให้คนญี่ปุ่นโกรธขึ้นไปอีกขั้นแต่ถ้าทุกคนคิดว่านี่มันแย่แล้ว เจ้าตัวเนี่ยยังทำให้มันแย่ลงได้กว่าเดิม ด้วยการออกมาแต่งเพลงดิสแบบห่วยๆเพื่อด่าประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่โจต้องเจอกับทัวร์ของชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาต่อว่าเขาอย่างหนักพร้อมกับพยายามขุดเรื่องแย่ๆในวัฒนธรรมญี่ปุ่นมานาในเพลง diss ดังกล่าวอีกด้วยอย่างมันยังไม่หมดเพราะว่าโจเนี่ยทำการโพสต์คลิปใน TikTok ที่เป็นภาพที่เขามีความเกี่ยวข้องกับวีรกรรมเรื้อนในครั้งนี้พร้อมกับมีการแสดงความคิดเห็นด้วยว่าใครที่เคยทำพฤติกรรมเรื้อนแบบนี้เนี่ยก็สามารถแชร์กันได้เลยนะเว้ยเรียกได้เลยว่าไม่เข็ดไม่หลาบไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยไม่พอเท่านั้นเมื่อเรื่องนี้เริ่มกลายเป็นที่พูดถึงในประเทศญี่ปุ่นมันก็ได้มีสำนักข่าวในประเทศญี่ปุ่นอย่าง เอ เอ็น เอ็น ได้ทำการเข้าไปสัมภาษณ์ตัวของโจรว่าทำไมถึงทำพฤติกรรมเรื้อนเช่นนั้นซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็ตอบอย่างภาคภูมิใจเลยว่าเขาก็แค่อยากจะทำเรื่องราวแย่ๆเพื่อเรียกร้องความสนใจจากผู้คนให้หันมาสนใจปัญหาเรื้อรังในประเทศญี่ปุ่นบ้างแม้ว่าเขาจะรู้ว่าประเทศญี่ปุ่นมีสิ่งดีๆอยู่มากมายแต่ว่าปัญหาใต้พรมนั้นมันก็มักจะถูกปิดกั้นไม่ให้พูดถึงด้วยเรื่องต่างๆทั้งกฎหมายและก็ประเพณีดังนั้นเขาจึงอยากเป็นคนที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นได้หันมาสนใจปัญหาใต้พรมของตัวเองบ้างซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไงใครรู้เนี่ยเม้นบอกทีผมละปวดหัวจากนั้นไม่นานเมื่อเรื่องความเรื้อรังของโจรมันกลายเป็นที่พูดถึงทางด้านของสถานทูตออสเตรเลียในประเทศญี่ปุ่นก็ได้ออกประกาศว่าสถานทูตออสเตรเลียประจำประเทศญี่ปุ่นทำงานร่วมกับทางญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดเพื่อให้มั่นใจว่านักท่องเที่ยวจากออสเตรเลียเคารพและปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบท้องถิ่นเราส่งเสริมให้มีพฤติกรรมที่เหมาะสมเมื่อมาเยือนญี่ปุ่นเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างจริงจังและดำเนินการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเมื่อสถานทูตออกมาประกาศเช่นนี้แล้วมันก็เหมือนกับเป็นการเปิดไฟเขียวให้กับทางการญี่ปุ่นสามารถลงมือสืบสวนเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่ซึ่งก็มีการรายงานว่าในตอนนี้ทางสถานีตำรวจในจังหวัดยามานาชิกำลังสืบสวนวิดีโอดังกล่าวและอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งถ้ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายนั่นก็หมายความว่าโจรเนี่ยจะต้องรับโทษทางกฎหมายด้วยซึ่งในด้านกฎหมายทางด้านของทนายยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่าง Legal Mindset คนดีคนเดิมก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าพฤติกรรมที่โจรสร้างขึ้นมามันเข้าข่ายผิดกฎหมายในเรื่องที่ว่าบุคคลใดที่กระทำการลบหลู่ดูหมิ่นศาลเจ้าวัดสุสานหรือสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อหน้าสาธารณชนจะต้องรับโทษจำคุกเป็นเวลาไม่เกินหกเดือนปรับเงินไม่เกิน หนึ่งแสน เยนซึ่งข้อกฎหมายนี้มันก็ตรงกับสิ่งที่โจรสร้างเอาไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการไม่เคารพต่อสุสานแถมยังโพสต์คลิปดังกล่าวลงบนโซเชียลมีเดียอย่างไม่เกรงกลัวเรียกได้เลยว่าในตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือระเบิดเวลาที่นับถอยหลังเพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีก็เท่านั้นเลยล่ะครับและเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องราวภาคต่อของการฟ้องร้องเกม Roblox ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ